พี่เขียว
อ้าวว่าไงจ๊ะสวัสดีจ้าแนนเป็นไง
ดีจ้าพี่ แหม สบายดีไหมพี่
สบายดีสิ
โอ้ยบ้านช่องนี่สวยหรูมากเลยเนาะ
แน่นอนที่สุดเนอะ
ไม่ได้เจอนานพี่คิดถึงคิดถึง
คิดถึงเหมือนกัน
นี่โอ้ยตายละพี่แต่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะไม่ได้เจอตั้งนานนี่พี่ไม่ได้ดูแลตัวเองเลยเหรอ
ก็ดูแลอยู่นะ
นี่สามีนี่ซื้อคอลลาเจนอะไรให้กินบ้างไหมพี่
ผู้ชายเขาจะไปสนใจอะไร
โอ้ยตายแล้วพี่ โอ้โหไม่ได้ตีนกาธรรมดานะเนี่ยตีนแรง ใหญ่ขนาดนี้ว้ายตายแล้วพี่หาหมอโบท็อกบ้างนะดูสิริ้วรอยที่คอไม่ได้นะไม่ได้นะปล่อยตัวอย่างนี้ไม่ได้
เห็นเหรอเห็นเลยเหรอเนี่ย
โอ้โหเหี่ยวมากพี่
ก็ดูจริงๆนะดูสายตาดูจริงๆเห็นจริงเหรอ
โอ้ย
มันมีเหนียงเหรอ
มีสิโอ้โหเยอะแยะพี่ทำไมแก่ขนาดนี้นี่ตายแล้ว
เส้นเลือดหรือเปล่า
โอ้ยพี่อะไรเนี่ย โอ้ย
เฮ้ยมือนะไม่ใช่ตีนเป็ดอย่ามาแซวฉันนะ
นี่
ฉันถือ
ไม่ได้เหี่ยวแค่มือนะพี่เหี่ยวยันเล็บเลยอะพี่
ใช่แล้ว
โอ้ยพี่ตายแล้วพี่แก่มากเลยพี่หนูขอโทษนะหนูไม่ได้อยากจะว่าอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าหนูอยากจะบอกพี่ด้วยโอ้โหจิตใจหนูเลยหนูอยากให้พี่ดูดี พี่ดูฉันนะฉันน่ะอ่อนกว่าพี่แค่ปีเดียวทำไมหน้าฉันยังเด็กยังใสขนาดนี้ผิวพรรณฉันยังดูดีฉันมีของดีมาบอกพี่
ของดี
อ๋อพี่อยากใสอยากเด็กฉันไหมล่ะ
ก็อยากสิ
นี่จะบอกนะครีมตัวนี้ที่ฉันไปเจอมานะราคาถูกมาก999 บาทเท่านั้นเอง
999 บาทไม่แพงนะ
อ๋อแล้วใช้วันเดียวนี่นะหน้านี่ตึงเด้งใสออร่านี่อายุกลับมาเป็น18เลยจ้ะ
เฮ้ย ชอบ
นี่แล้วที่สำคัญนะถ้าใช้แล้วไม่เห็นผลในคืนเดียวนะทางบริษัทเขาคืนเงินให้พี่ 100,000 บาท
ฮะ แสนนึงเลยเหรอ เฮ้ยสนใจ
สนใจป่ะสนใจป่ะ สนใจครีม
สนใจเงินแสนของแกนี่แหละ ใช้ไปแล้วหนึ่งคืนใช้ไม่ถูกใจได้คืนละ 91,000นะอุ้ย 90,000 กว่ากำไรนะเนี่ย
สนใจแน่นะ
สนใจส
เอ้ยินี่เลยฉันจะแนะนำพี่ นี่ หุ้ยของเขาดีมากเลยนะพี่นี่เดี๋ยวนะ นี่ครีมเนี้ยเนื้อครีมนี่อ่อนละมุนมากเลย
ดมได้ไหม
อันนี้คือครีมตลับแรกนะพี่นะพี่จำให้ดีนะตลับแรกนี่ต้องใช้ทั่วหน้าก่อน
ทั่วหน้าก่อน
เราจะต้องวอร์มผิวก่อนนะทั่วหน้า
อ๋อ
นี่นะจำไว้มันแบบรสมากจริงๆนะครีมตัวนี้นะไม่อยากจะพูดเลยเพราะว่าถ้าฉันไม่เจอของดีนะฉันไม่มาแนะนำพี่หรอกส่วนตัวนี้นะตัวนี้ตัวที่สองนี่พี่ทาตรงนี้เลยหางตาติ้ง
หางตา
ติ้งอย ละติ้งพอ
ซ้ายขวา
ใช่ติ้งเดียวนะติ้ง
โอเค อุ้ย
ติ้งพอจบเลย
พอเลยโอเค
แค่นี้เลยนี่ส่วนตลับที่3นี่นะตลับนี้ก็ดีพี่ตลับเนี้ยทำให้ร่องปากของเราเนี่ยตึงขึ้นทาแค่นี้ติ้งติ้งพอเลยจบ
อืม
อย่ายาวมากพี่
นี่ร่องปาก
ถ้ายาวมากมันจะดึงเนื้อคางลงมางี้มันดึงไม่ได้ไม่ได้แค่นี้พอนะติ้งติ้งพอ
อ๋อ พอเอาจุดอย่างละจุดนะ
อ่ะนี่ตลับที่3 ใช่ใช่ใช่นี่นะพี่แล้วส่วนนี้ตลับที่4ตลับที่4นี่ก็ดีมากเลยนะที่จะบอกว่าทาตรงนี้พอนี่กกหูหลังหูนะนี่พี่ต้องตลบหูออกมางี้แล้วทาติ้ง
อ่ะ อ่ะ ทาตรงนี้เลยใช่ไหม
ติ้งใช่
โอเคซ้ายขวา
ใช่เพราะมันจะดึ
เหมือนเดิม
งขมับนี่ขึ้นมางี้
อ่ะ
หน้าเราจะตึงเลยมันจะดึงจากตรงนี้ขึ้นมานี่
หน้าตึงนะ
ใช่อย่าทาเกิน
หู ไม่ใช่หูใช่ไหม
ไหนล่ะฝามันอะ
นี่นะ
โอ้ยตายแล้วนี่ยังไม่หมดยังไม่หมดพี่นี่ครีมตัวที่5จำได้ไหมนี่นะตัวที่5นี่พี่ต้องแหกตาหน่อยนึงใต้ตาของเรามีความสำคัญมากจะเหี่ยวย่นไม่ได้เพราะว่าร่องตาของเรานี่ถ้ามีร่องนะจะดูแก่พี่ต้องแหกเข้ามาแหกแหกแหกในตาออกมางี้แหกแล้วก็ทาเข้าไปปื๊ด
อ่ะ ทาล่องตาเลยเหรอ
เอ้ยของเรานี่มันจะต้องใช้ถึงร่องตาเพราะว่าครีมมันดีมาก ถ้าสมมติว่าใช้ภายนอกโอ้โหครีมทั่วไปเขาทำกันของเราทาในตาเลย
คืนเดียววันเดียวตึงเลย
นี่แหกแหกลูกตาออกมาแล้วก็ทาปื๊ด
อื
ปื๊ดนี่ให้ผัวช่วยทาได้ให้ผัวช่วยทาได้
ม ได้เดี๋ยวจะให้เขาใช้ด้วยเลย
รับรอง โอ้ยตานี่ตึงเด้งนี้เลย
จะได้เด็กกันทั้งคู่เลย
ส่วนตัวนี้นะตัวนี้
อ่ะ
อ่ะตัวนี้
ตรงไหน
ตรงงิมจมูกนี้ แอะ จมูกเราอยากโด่งพี่บางทีนี่เนื้อจมูกคนแก่เนื้อจมูกมันเหี่ยวยานมันดูเป็นแม่มด
อ่า
นี่ทาเข้าไปนี่ ทำจมูกบานๆหน่อยไหนทำนี่ทำนี่
เฉพาะ
เนี่ยแล้วก็ทาเข้าไปนี่ ทาในงิมจมูกนี่ ทา
รอบๆเลยใช่ไหมรอบๆใช่ไหมเฮ้ยแต่เขาบอกว่าบานๆนะเงินมันไหลเข้านะ
ใช่ทาแล้วเนาะ เฮ้ยหุบๆนั่งก็ได้มันจะได้ทองไหลเข้า
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
<laughs> นี่นะอ่ะนี่ยังไม่หมดพี่ตัวนี้ก็ดีโอ้ยนี่ อยากจะเล่าติ่งหูพี่ทากกหูแล้วใช่ไหมทาติ่งหูเพราะมันจะดึงไปอย่างนี้ไม่ได้ไงดึงไปทางเดียวไม่ได้มันไม่สมดุลเดี๋ยว
โอ้ มีตัวติ่งมีตัวกก
หน้ามันจะไม่เป็น V shape ทาแค่ติ่งออกมานี่
อ๋อ
นี่
เฉพาะติ่งเท่านั้นใช่ไหม
ติ่งแค่ติ่งเดียวนะติ่งติ่งพอจบ
ห้ามเกิน
ห้ามทาข้างหลังด้วยทาได้แต่ข้างหน้า ทาข้างหลังเดี๋ยวมันดึงผิวข้างหลังไปงี้ไม่ได้พี่
ได้ ได้
รู้จักอรชรเชิญยิ้มไหมเมื่อก่อนเขาสวยมากประกวดนางงนางงามแล้วเขาไปใช้ผิดเป็นไงหน้าพังเลยอะ
เฮ้ย
อุ้ยไม่ได้เลยนะพี่
มันเอฟเฟกต์ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เอฟเฟกต์มาพี่ต้องจำให้แน่นเลยนะนี่ส่วนตัวนี้ตัวสุดท้าย ทางนี้เลยรอบปาก รอบปากพอทารอบปากเสร็จนี่พี่แหก <laughs> ทาในเหงือกด้วย
เหงือกเหรอ
เหงือก ใช่จะเป็นสีชมพู
เหงือกพี่มันเป็นสีดำออกม่วงๆนะมันจะหายไหม
หายสิหายหมดเลยนี่เห็นไหมเหมือนคนสูบบุหรี่มากตายแล้วดูแบบสุขภาพไม่ดีทานี่ แหกออกมางี้แล้วก็ทาเข้าไป
เฮ้ยพี่ไม่เคยสูบบุหรี่นะแต่มันดำเอง
เหรอ โอ้นี่ตัวนี้ใช้ดี
ข้างในเนี่ยมันดำกระดูกพี่มันดำถึงกระดูกเลย
หรอแต่มีข้อแม้ว่าพี่จะต้องใช้เรียงลำดับตามที่หนูบอกตั้งแต่ต้นนะ1 2 3 4 5 6 7 8ห้ามสลับเด็ดขาดถ้าสลับหน้าพี่พังหนูไม่รับผิดชอบนะพี่แต่ถ้าพี่ใช้นะครบตามที่หนูบอกตั้งแต่ต้นรับรองสวยปิ๊งได้แน่นอน
สวยเลยแน่นะ
อ่ะงั้นหนูไปก่อนนะพี่นะวันนี้เดี๋ยวหนูไปขายของต่อ
เดี๋ยวอันนี้หน้า หู
นะตามที่หนูบอกนะไปแล้วนะพี่
ตาหางคิ้ว ได้
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเดี๋ยวโอนเงินให้นะ
ค่ะได้เลย
สวยเด้ง สวยเด้ง สวยเลิศแล้ว
โอ้ย
จ้าร้อนเลยใช่ไหมพี่นั่ง
รถติดมากเลยอะ ทีหลังไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วไม่ไหวอะร้อนอะ
เอาน้ำไหมจ๊ะ
น้ำเย็นๆสักแก้วที่จะเขียวจ๋า
ได้เลย จ้า
แม่ น่ารักมีเมียดีก็อย่างนี้แหละ น้ำเย็นสักแก้วหนึ่ง อะไรเนี่ย ตลับมันเล็กเลย ทำไมซื้อมาเยอะอะอ๋อกะว่าหมดจะได้ไม่ต้องซื้อใหม่เนี่ย เออสวยได้ตลับอะไร
ว้ายพี่ตายเฮ้ยทำอะไรเนี่ย
อ้าวทำไมจ๊ะ อะไรเนี่ยทำไมซื้อมาเยอะไม่ซื้อทีละตลับละมันจะได้ประหยัดประหยัดเงินเรา
เดี๋ยว ตลับละจุดนะครีมเนี่ย
ครีมอะไร
มันเป็นครีมหน้าเด้งหน้าสวยขาวใสตึง
เฮ้ย จริงเหรอ
เป็นครีมอายุวัฒนะจะลุ่มหล่อสาวใสเลยเฮ้ยแล้วมันใช้ตรงไหนอะไรยังไงล่ะพี่
แล้วมันอันไหน
นี่ไปสลับกันแล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้มันคือครีมอะไรเดี๋ยวก็เลยหยิบมากองรวมกันหมดเลยเนี่ย
โทรหายแนน
ฮะ เอา แล้วทำไมมันหน้ามันเหมือนกันทุกอันตลับเลย
โอ้ยตาย ก็นั่นนะสิแนนมัน
เอาตายเลย
เฮ้ย
โอ้ยอยู่นี่เองไม่ต้องโทรหรอก
ทำไม มาเร็วเหลือเกิน
สวัสดีจ้ะพี่ต่าย
โอ๊ยทำไมมาเร็วจังเลย
อยู่ไหนเนี่ยเพิ่งจะโทร
<laughs> อยู่หน้าบ้านยังไม่ได้ไปไหนเลย รู้ว่าพี่จะต้องมีปัญหาเรื่องครีมใช่ไหม ฉันบอกแล้วว่าอย่าเอาไปรวมกันพี่ต้องใช้เรียงลำดับตั้งแต่อันที่1ถึงอันที่8ตามลำดับที่ฉันบอก นี่ ไม่งั้นนะน่าจะเสียเลยนะถ้าใช้ไม่เหมือนที่ฉันบอกอะนะนี่
อ๋อ
แล้วอันไหนเป็นอันไหนไม่รู้แล้วเนี่ยโอ๊ย
ดูไม่รู้อันไหนแล้วอะ
วู้ทีหลังอย่าไปรวมกันนะ อันนี้เท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยว
ไหนอ้าวจะจำได้ไงแล้วจะจำวิธีไหนจำยังไงเนี่ย
โอ๊ยฉันใช้ดมกลิ่นเอาอันนี้อันแรกอันนี้แรกใช่ไหมวะพี่ดู
ไม่รู้ว่ะ
ใช่ปะ
อันไหนอันละ
โอ๊ยอันนี้ทากกหูจำกลิ่นมันได้
กกหูกกหู
นี่
ทามั่วไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้เลยนะพี่นะ
ตรงจุดเลยจุดใครจุดมันเลยพี่
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
ว้ายว้ายตายอันนั้นมันไม่ใช่ไหนไปดูสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ว้ายพี่ต่าย ทำไมไม่ฟังก่อนแล้วว่า
ไม่รู้ว่าถามมั่วเลยอะ
แล้วโอ้โห
ตายแล้ว
นี่แล้วพี่รู้ไหมว่ากว่ามันจะคืนสภาพเดิมได้เป็นเดือนเลยนะ
ถึงว่าเนี่ย
เห็นอรชรไหมโอ้ยตายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ตาย
ถ้าคิ้วเป็นเงี้ยเนี่ย
ตายแล้ว
คิ้วอะไรของเธอเนี่ยเอาทำไมหายได้เนี่ย
พี่โอ้ยตาย
แล้วทำไงดีอะ
เอาหน้าไปลวกน้ำร้อนอย่างเดียว
ตายแล้วไปหาหมอแล้วกู
น้ำร้อนเอาน้ำร้อนมาแล้ว
น้ำร้อนมาลวกไก่เว้ยคุณ
โอ้ยดีฉันจะได้มีผัวใหม่
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะ
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์
Right Comedy สุดยอดเลยลูกเพีย